สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานยกระดับตรงแยกดอยติ แล้วก็ข้ามทางรถไฟและก็แยกป่าสัก แล้วก็ทางไปลำพูนนะครับ แล้วก็ติดตามการก่อสร้างถนนสี่เลนหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน การขยาย สี่แยกป่าห้า และก็การขยายสี่แยกสะปุ๋งของจังหวัดลำพูนนะครับ ก็เป็นการติดตามการก่อสร้างทั้ง สี่ จุดของจังหวัดลำพูนด้วยกันนะครับ ถ้าสะพานยกระดับเสร็จเนี่ยก็เปลี่ยนโฉมหน้าทิวทัศน์ทัศนียภาพของเมืองลำพูนพอสมควรครับ ติดตามชมได้เลยครับ วันนี้เป็นข้อมูลวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ดันด้นไป เสาะแสวงหา สิ่งมีค่า เพื่อคุณ ก้าวเดินไป สืบค้นหา สิ่งมีค่า ที่มี หาสิ่งดีๆเพื่อชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปดชั้นแน่น
ท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตการก่อสร้างถนน สะพานยกระดับตรงแยกดอยตินะครับ แล้วก็ ถนนสี่เลนหน้าอบจ แยกป่าห้า แล้วก็ แยกสะปุ๋งนะครับ ว่ามีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง ตอนนี้ผมอยู่ที่ แยกดอยตินะครับ ดูมีความคืบหน้ามากทีเดียวท่านผู้ชมครับ ตรงนี้จุดแยกดอยตินะครับ ด้านขวามือเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วท่านผู้ชมเป็นสะพานยกระดับ เอ่อ เนี่ยยกระดับไต่ขึ้นและก็ลาด ลงไปที่ตรงแยกดอยติพอดีนะครับ ข้างหน้าก็ดูนะครับมี เครื่องจักรสีเหลืองด้านบนนะครับ แท่งบารีเออร์ท่านผู้ชมดูยกเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้ว เนี่ยตรงแท่ง สีเหลืองเนี่ยนะครับ เครื่องจักรสีเหลือง ที่ทำหน้าที่ยกแผ่นคอนกรีตขึ้นไปวางบน เสาตอหม้อตรงนี้เป็น จุดตัดทางรถไฟนะครับ จุดตัดทางรถไฟ ตรงด้านนี้กำลังรอการยกแผ่นคอนกรีตขึ้นไปวางด้านบนนะครับ มีเสาตอหม้อ ขึ้นเป็นแท่งเป็นแท่งนะครับ วันนี้อากาศสดใสนะนะครับ ส่วนทางขวามือก็กำลังทำ นะครับแท่งบารีเออร์กำลัง วางขวางอยู่นะครับ ที่ตรงกลาง โอ้กำลังทำท่านผู้ชม กำลัง อ่า ลำพูนป่าซางนะครับ วันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมดูตรงจุด ป่าสักนะครับ นี่จุดแยกป่าสักแล้วนะครับสามแยกตรงนี้นะครับ ก็กำลังเสาขึ้นเสาตอหม้อ มีแท่งเหล็กนะครับ กำลังขึ้นทีเดียวตรงไปนี่เข้าตัวเมืองลำพูนนะครับ นี่เสาตอหม้อขึ้นแล้ว ข้างหน้าขวามือก็เป็นกาดจตุจักรนะครับ เป็นกาดจตุจักร นี่ผมเลี่ยงเข้ากาด จตุจักรนะครับ ตรงนี้ก็มี แจ่มฟ้าพลาซ่านะครับ ทาง ขวามือ แล้วก็กาดจตุจักร ตรงนี้ก็ทำเป็นถนน สี่เลนนะครับ ถนนเลี่ยงถนนเลียบเข้าตัวกาดจตุจักร อ่าเป็น รู้สึกว่าการก่อสร้างตรงถนนเข้าตัวเมืองลำพูนนี่อลังการมากนะครับกลายเป็นถนน หกเจ็ดเลนเข้าไปแล้วนะครับเลียบก็เพื่อความสะดวกนะครับ ก็จากตรงนี้ไปถึงตัวเมืองลำพูนก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับมาดูความก้าวหน้าความคืบหน้าของการก่อสร้างสี่เลนนะครับ จากสามแยกเครือสหพัฒน์นี่แหละครับ ว่ามีความ คืบหน้าอะไรบ้างนะครับ อ่าตอนนี้สองข้างทาง ก็มีการปรับพื้นดินนะครับทางเริ่มลาดซีเมนต์แล้วนะครับด้าน เริ่มลาดยางมะตอยแล้วนะครับทางด้านทางด้านขวามือครับ เริ่มลาดยางมะตอยขั้นที่หนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็ ถมดินเฉยๆนะครับยังไม่ได้เอาหินมาลง เรากำลังผ่านหน้าแยก เอ่อเรากำลังผ่านหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับ นะครับท่านผู้ชมดูทาง ทางขวาแล้วกันนะครับ ทางขวานี่ลาดยาวทีเดียวนะครับลาดยางลาดยางมะตอยยาว โอ้คนงานก็ลงเช้ามาก ตรงนี้เริ่มลงหินคลุกแล้วนะครับ เอ่อลงดินนะครับปรับดิน เห็นกองดินพูนอยู่นะครับ นี่คนงานของบริษัท ก็ลงงานเช้าทีเดียวนะครับนี่มายืนกัน โอ้ลาด ลาดยางมะตอยด้านขวามือเยอะแล้วครับ ลาดยาวแล้วนะครับ คาดว่า อืมเท่าไหร่ดี ไม่ถึงเดือนนะครับคงเสร็จเรียบร้อยนะครับเส้นนี้ แล้วก็ช่วงเวลานี้นะครับ ก็ปลายเดือนมีนาคม เป็นเดือนที่ เป็นหน้าร้อนนะครับมันนั้นก็คนงานก็สามารถลงทำงานได้เต็มที่จะทำ โอ ที ก็ได้นะครับ สะดวกในการก่อสร้างเอื้อในการก่อสร้างอย่างมากเลย นะครับก็คงสะดวกขึ้น ลาดยาวทีเดียวนะครับทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ ลาดยางผมว่า ลาดยางมะตอยคงยาว จนสุดโครงการเลยนะครับเนี่ยใกล้จะสุดโครงการแล้วนะครับ ก็นี่เป็นความคืบหน้าของการก่อสร้างถนนสี่เลน เอ่อเลี่ยงเมืองนะครับถนนหนึ่งหนึ่งหก ก็คงจะเสร็จเร็วๆนี้ครับตอนนี้ก็สิ้นสุดโครงการแล้วครับ ความคืบหน้าการก่อสร้างตรงแยกป่าห้านะครับท่านผู้ชมครับ เป็นการขยายสี่แยกให้มันใหญ่ขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้คือ แยกป่าห้าครับ อ่าเริ่มโครงการก็เริ่มตรงนี้นะครับ จุดก่อสร้าง ก็มีการถมดินด้านข้างซ้ายขวานะครับ นี่คนงานก็ลงมือก่อสร้างแล้ว มีรถ แบ็คโฮนะครับอยู่ด้านข้าง ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ความคืบหน้าในการก่อสร้าง แยกป่าห้านะครับ มาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างสี่แยกสะปุ๋งนะครับการขยายสี่แยก เนี่ยนะครับเริ่มจากตรงนี้เลย ก็ตรงกลางถนนนี่ชัดเจนทีเดียวนะครับ ชัดเจนมาก มีการขุดตรงกลางถนนแล้วนะครับ แล้วก็ลาดพื้นคอนกรีตครับ เทคอนกรีต รถก็มี barrier กั้นลาดตรงกลางนะครับ ทางด้านหน้าตรง เลยสี่แยกสปุงไปก็มีการ ลาด ลาดคอนกรีตแล้วนะครับ ทางซ้ายมือนะครับมีการขุดนะครับ ขุดด้านนี้นะครับนี่คือตรงสี่แยกเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับตรงสี่แยก อ่าในทางไปบ้านโฮ่งนะครับ ทางไปบ้านโฮ่ง ก็คงสะดวกขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ เส้นนี้คือหนึ่งศูนย์หกไปลี้ไป เถินนะครับสวัสดีครับ
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ดังดาวเคียงเดือนแต่เหมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปด CHANNEL หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม